ข่าววันศุกร์เข้ามาแล้วครับคุณผู้ชมครับเบรกที่ 2 ของเราว่ากันเรื่องของนี่แหละฮะสลาซิลาลาลาสลาซิลาลาสลามี love me ลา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  เอ๊ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะนี่คือรายการข่าววันศุกร์นะครับคุณผู้ชมครับไม่ใช่รายการ MV นะฮะนี่เราไม่ใช่รายการ MV เมื่อ 15 ปีที่แล้วนะครับและสังเกตได้ว่าผมต้องอ่านข่าวแบบเกร็งคอมากนะครับเพราะว่าถ้าผมเคลื่อนไหว อ่ะชดาอยู่กับที่ <laughs> หลายคนงงว่าทำได้ยังไงโอ้ยเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีบ้านเราทำได้แล้วชดาจะไปแล้วนะฮะชดาจะลาแล้วนะชดาไปแล้วครับเพราะว่าถ้าชดาไม่ไปผมจะเล่าข่าวลำบากมากเนื่องจากคออาจจะเกร็งจนไม่สามารถพูดได้ต่อไปในเบรกถัดไปนะฮะคือต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่ากระแสของน้องลิซ่าคือมาแรงจริงๆแล้วตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็พูดเรื่องของน้องลิซ่าไปในหลายมุมมากเลยนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือมุมเกี่ยวกับเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ ก็คืออำนาจอ่อนคือการเอาวัฒนธรรมออกขายแล้วมันปรากฏว่ามันสามารถทำได้จริงๆเนี่ยคุณดูโอ้โหคุณดูโอ้โห ดูเลื้อยของเขาดูเลื้อยของเขาไม่ทราบว่าตอนนี้นี่กี่ร้อยล้านแล้วนะครับแต่เท่าที่ผมเข้าไปดู MV ของน้องเขาเมื่อ 2-3 วันที่แล้วมันเกิน100 ล้านไปแล้วเรียบร้อยนะครับ น่าจะเป็นมิวสิกวิดีโอที่ทำสถิติในหลายๆแง่ได้มากที่สุดนะฮะ เนี่ยครับแล้วเห็นฉากข้างหลังตอนนี้ไหมครับฉากข้างหลังเมื่อสักครู่นี้นี่ฉากนี้ชัดเจนนะฮะ เป็นฉากที่เขามีแรงบันดาลใจนะมีแรงบันดาลใจคาดว่าแรงบันดาลใจมาจาก ปราสาท เขาพนมรุ้งปราสาทหินพนมรุ้ง ที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นี่เลยนี่เลยปุ๊บถ้าฟรีซภาพไว้ได้ไหมฮะปึ๊บนี่ฮะภาพนี้ เป็นภาพที่ถูกส่งออกไปทั่วโลกนะครับ เป็นภาพที่มี background เป็นปราสาทพนมรุ้งเป็นปราสาทหินที่ตั้งอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นบ้านเกิดของน้องลิซ่าแล้วคุณเชื่อไหมครับว่าหลังจากปล่อย MV เพลงนี้ไปวันแรกผ่านไปสักวันหรือ2วันเนี่ย เกิดวิกฤตขึ้นมาคือกลายเป็นวิวาทะว่าเอ๊ะตกลงแล้วปราสาทหินพนมรุ้งเนี่ยมันเป็นปราสาทหินของใครกันแน่ มันเป็นศิลปินขอมไม่ใช่เหรอเฮ้ยดังนั้นลิซ่าต้องเป็นของชาวกัมพูชาแล้วละมั้งอย่างเงี้ยหรือว่ายังไงดี อันนี้บอกคุณผู้ชมก่อนว่าไม่ได้ต้องการจะสร้างดราม่าให้เกิดขึ้นเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะฮะไม่ต้องการให้กระทบถึงตรงนั้นแต่ว่าวันนี้จะมาขยายความกันนิดนึงซึ่งก็ไม่ได้การันตีจากปากของผมเองนะฮะผ่านปากของผู้เชี่ยวชาญว่าตกลงแล้วการใช้สถาปัตยกรรมบางอย่าง ที่มันได้รับศิลปะ มันได้รับศิลปะไม่ใช่ฮะได้รับแรงบันดาลมาจากได้รับอิทธิพลมาจากอารยธรรมบางอารยธรรม เราจะจำกัดความมันอย่างไรว่ามันคือของชาติไหนในยุคใหม่ อันนี้น่าคิดนะฮะข่าววันศุกร์ไปหาคำตอบเรื่องนี้จากนายอเนกศรีหามาตย์อธิบดีกรมศิลปากรขออภัยเป็นอดีตอธิบดีกรมศิลปากร ท่านอดีตอธิบดีก็ให้ข้อมูลบอกว่าปราสาทหินต่างๆในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นมันถูกสร้างขึ้น โดยได้รับอิทธิพลมาจากขอมแล้วขอมรับมาจากอินเดียอีกทีหนึ่ง ดังนั้นถ้าจะทวงความเป็นเจ้าของกันจริงๆแล้วก็คงต้องยกให้ลิซ่าเป็นของอินเดียครับ เนื่องจากขอมก็รับมาจากอินเดียอีกหนึ่งที อย่างเช่นถ้าใครเคยเห็นปราสาทจามในเวียดนาม ปราสาทหินวัดภูในลาวรวมถึงปราสาทหินพนมรุ้งในประเทศไทยและนครวัดนครธมของกัมพูชาต่างก็เป็นศิลปะวัฒนธรรมที่มีรากมาจากที่เดียวกัน ดังนั้นในอดีตประเทศของภูมิภาคอาเซียนโดยเฉพาะอาเซียนที่เป็นอนุทวีปคือเป็นทวีปใหญ่ที่ติดกับแผ่นดินใหญ่ไม่ใช่เกาะ คือตัดสิงคโปร์ ตัดมาเลเซียขออภัยมาเลเซียอยู่ตัดสิงคโปร์ตัดอินโดนีเซียตัดบรูไน ออกไปนะฮะ เราก็จะเห็นได้ว่า สิ่งก่อสร้างแบบนี้มันกระจายไปทั่วนะครับส่วนการที่ MV ของลิซ่านำฉากปราสาทหินมาไว้เป็นเรื่องดีเพราะว่าทำให้วัฒนธรรมเหล่านี้ถูกส่งออกสู่สายตาโลกลองฟังอดีตอธิบดีครับ
เราจะเห็นว่าวัฒนธรรมร่วมเนี่ยมันกระจายอยู่ ในพื้นแผ่นดินใหญ่ ทีนี้ ความเป็นเจ้าของเนี่ย คือวัฒนธรรมเนี่ยผมคิดว่า มันแบ่งเขตไม่ได้มันเป็นวัฒนธรรมร่วมของ บรรพบุรุษที่ตกทอดมาถึงเรา ก็ควรที่จะรักษาแล้วก็ ส่งเสริมองค์ความรู้และให้คนได้เข้าใจถึงประวัติศาสตร์รากเหง้าของตัวเองนะครับเราเคลมได้
แล้วคราวนี้ผมพาไปที่ปราสาทหินพนมรุ้งเลยกันแล้วกันนะครับถามว่าอิทธิพลของลิซ่านั้นทำให้เกิดอะไรขึ้นอิทธิพลของลิซ่าทำให้ปกติแล้วที่ปราสาทหินพนมรุ้งเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยววันหนึ่งตกประมาณสัก100 ถึง 200 คนตอนนี้ก็เพิ่มเป็นเท่าตัวนะฮะตกประมาณสัก300 ถึง 400 คนต่อวันแล้วต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่า300 ถึง 400 คนต่อวันที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากเป็นเพราะดู MV ของน้องลิซ่า แล้วก็อยากจะไปเห็นซุ้มประตูตรงนั้นน่ะ เป็นมุมมุมเดียวเท่านั้นของปราสาทหินพนมรุ้งนะฮะไม่ใช่ฉากใหญ่ทั้งหมดเป็นแค่ซุ้มประตูซุ้มเดียวน่าจะเป็นซุ้มประตูทางออกทางทิศตะวันออกของตัวปราสาทหลัก เนี่ยฮะ ไปกันเยอะมากซึ่งแบบนี้มันเป็นความภาคภูมิใจของชาวจังหวัดบุรีรัมย์เขา แล้วแน่นอนครับนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขนาดนี้เนี่ย ที่สำคัญก็คือสิ่งที่ปรากฏอยู่ใน MV คือด้านหน้าของปราสาทโคปุระหรือว่าซุ้มประตูเป็นฉากใน MV น้องลิซ่านะ เราไปฟังเสียงนะฮะว่า feedback เป็นอย่างไรกับการท่องเที่ยวที่ปราสาทหินพนมรุ้งจากผู้ช่วยนักโบราณคดีที่อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งเลยครับ
จุดพิเศษก็คือนี่นะครับจุดนี้เราสังเกตว่ามีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเต็มนะครับตอนนี้อย่างที่เราคุยกันอยู่นะครับก็มีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปจุดนี้กันเพราะว่าเชื่อกันว่าจุดนี้ครับคือจุดที่เป็นแรงบันดาลใจหรือว่าฉากหลังในส่วนหนึ่งของ MV ครับในเพลงลิซ่าของเพลงลลิสาของลิซ่านั่นเองครับผม
เขาเรียกจุดไหนคะ
ก็จุดนี้เราเรียกว่าระเบียงคดนะครับเนาะระเบียงคดก็อันนี้จะเรียกว่าโคปุระนะครับแล้วคราวนี้จุดที่แรงบันดาลใจก็คือเนี่ยครับทั้งแถบเลยครับมีหลังคามีหน้าบันมีตัวโคปุระอย่างตัวนี้ก็คือ
และมากไปกว่านั้นคุณผู้ชมครับโอ้โหมันช่วยสร้างรายได้กระจายรายได้ไปทั่วจริงๆนะนอกเหนือจากร้านค้าร้านขายในตัวอุทยานประวัติศาสตร์แล้วเนี่ย มันไปถึงเรื่องที่คุณลิซ่านั้นไปออกรายการพี่วูดดี้นะฮะแล้วก็บอกว่าถามว่าคิดถึงอะไรมากที่สุดคิดถึงอะไรมากที่สุดนะ น้องลิซ่าเขาก็ตอบว่าถ้ากลับมาเมืองไทยคิดถึง ลูกชิ้นยืนกินที่ตรงบริเวณสถานีรถไฟของบุรีรัมย์มาคุณ แล้วคุณรู้ไหมครับว่าล่าสุดนั้นทางททท. คือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเนี่ยได้จัดเทศกาลลูกชิ้นยืนกินขึ้นสวัสดีครับลิซ่า
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้เรามาจัดเทศกาลลูกชิ้นยืนกินกันเลยคุณผู้ชมดูสิครับดู
5 บาทจะ5 บาท5 บาทเท่านั้
เอาเอ้ยลิซ่ามาขายเองเลยนะคุณดูสิฮะนี่คือเทศกาลลูกชิ้นยืนกินครับคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นเทศกาลที่จริงๆแล้วไม่ได้จัดขึ้นปีนี้เป็นปีแรกนะเคยจัดมาแล้วปีอื่นก็เคยจัดมาแล้วฮะแล้วปีอื่นที่เคยจัดมาจัดอย่างยิ่งใหญ่มากเพราะว่าอะไรเพราะว่ามีเทศกาลที่คนไปรวมตัวอยู่กันได้โดยที่ไม่มีโควิด
น
แล้วมากไปกว่านั้นคืออะไรมันมีการจัดการแข่งขันกินลูกชิ้นแบบกินจุฮะยืนกินกันแบบจุๆเลยแล้วก็ยืนกินกันแบบจุกๆเลยแล้วสิ่งที่เป็น
อันนี้
อันนี้เหรอเอาร้อนๆเลยเหรอ
เอาร้อนๆเลยจ้า
เอาร้อนๆเลยจ้านี่ไส้กรอกนะ ไม่เอาไส้กรอกเดี๋ยวเอาลูกชิ้นนี่เพราะเทศกาลลูกชิ้นยืนกิน
ลูกชิ้นอยู่นี่ลูกชิ้นอยู่นี่เอาร้อนๆเลยจ้า
เทศกาลลูกชิ้นยืนกินคือจุดที่ มันเป็นไฮไลท์คือสิ่งที่ลิซ่าเขาบอกคือ เปิดฝาหม้อออกมามันต้องจิ้มน้ำจิ้มที่เป็นน้ำจิ้มที่มาจากน้ำพริกเผา นี่ฮะ อันนี้เข้มข้นมากครับผมต้องขออนุญาตในการเปิดแมสแล้วกิน <coughs> อุ้ย ร้อน <laughs> ร้อนมาก ลิซ่าร้อน
ร้อนนะคะเพราะว่าเพิ่งทอดออกมาจาก
ครับนี
กระทะเลยอะค่ะ
่ฮะ นี่ฮะ นี่ครับ แล้วแม้ว่าเทศกาลในปีนี้จะจัดขึ้นร้อนมาก <laughs> แม้ว่าเทศกาล นู่นร้อนไฟขึ้นแว่นเลยคุณไอ้ไฟไอ้ฝ้าขึ้นแว่น คือ แม้ว่าในปีนี้ เทศกาลเขาเนี่ย จะจัดแบบ New Normal แล้วเริ่มจัดมาตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้วฮะนี่ครับ นี่คือภาพของเทศกาล ลูกชิ้นยืนกินปี 2021 นี่ฮะ หลายร้านมากันแล้วสูตรเดียวทั้งนั้นคือ เป็นอย่างนี้คุณผู้ชมคือเขาไม่อยากจะบอกว่าร้านไหนที่เป็นร้านโปรดของลิซ่า เนื่องจากเขาอยากจะกระจายรายได้ ให้ร้านลูกชิ้นทุกร้านที่จังหวัดบุรีรัมย์ ได้ขาย แล้วงานนี้จริงจังถึงขนาดที่เจ้าภาพคือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยคือจริงๆแล้วเนี่ยงานกะจะจัดขึ้นตั้งแต่เดือนที่แล้วแต่เลื่อนมาเพราะโควิด พอเลื่อนมา พอเลื่อน ขอโทษนะฮะขอโทษครับขอโทษขออภัยนะลูกชิ้นอร่อยลูกชิ้นอร่อย จริงๆแล้วขอสารภาพผมลืมรูดซิป ขอบคุณทีมงานมากที่บอกนะฮะ เวลานั่งอ่านข่าวนานๆบางทีเป็นแบบนี้แหละครับลืมข้างล่างไปเลยเอาดูครับกลับไปดูสีสันฮะอย่าดูผมนะครับกลับโอ้โหดูสิครับนี่นางแบบฮะเทศกาลลูกชิ้นยืนกินคุณดูสิฮะ คือจริงๆแล้วจะจัดตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วเลื่อนมาเดือนนี้เนื่องจาก สถานการณ์โควิด แล้วมันไปเป๊ะปังพอดีไม่ได้โทรนัดกับลิซ่านะครับผมเชื่อว่าบุรีรัมย์ไม่ได้นัดกับลิซ่าฮะคนละส่วนกันลิซ่าออกมาพอลิซ่าออกเพลงมา แล้วเกี่ยวข้องกับบุรีรัมย์แล้วไปพูดย้ำในรายการพี่วูดดี้อีกครั้งหนึ่งว่าเนี่ย เทศกาลลูกชิ้นยืนกินอยากจะไปคราวนี้ ถ้าผมพูดในระดับมหภาค คุณผู้ชมเชื่อไหมครับ ว่ายอดสั่งซื้อเนื้อหมูเพื่อไปทำลูกชิ้นตอนนี้ของร้านหลายๆร้านในบุรีรัมย์ ยอดขายปกติแล้ววันหนึ่งขายได้ประมาณสัก200กิโลกรัมทุกวันนี้ขายได้เป็นตันนะฮะ ผมย้ำแบบนี้นะ เป็นตันคือเกิน 1,000 กิโลกรัมขึ้นไป แล้วตอนนี้โอ้โหตลาดลูกชิ้นใน บุรีรัมย์เนี่ยต้องบอกว่าสุดยอด คือพูดง่ายๆว่าตลาดลูกชิ้นเนี่ยเดี๋ยวขอ อย่าเอาร้อนมากนะสักอันหนึ่งนะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวจะขอกลับไปเล่าต่อก่อนนะ
ได้เลย
เดี๋ยวทีมงานเชิญเลยนะครับกินลูกชิ้นยืนกินเต็มที่เลยนะ วันนี้มีลูกชิ้นเยอะมากจริงๆคราวนี้ คุณผู้ชมฮะ กลับมาตรงนี้นะ นอกเหนือจากเรื่องของยอดขายแล้ว นะครับ เรื่องของการท่องเที่ยวมาแน่นอนนะ แล้ว น้องลิซ่าตอนนี้เองเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ที่สร้างซอฟต์พาวเวอร์ ให้เกิดขึ้นในประเทศไทยได้จริงๆดังนั้นเทศกาลลูกชิ้นยืนกินตรงนี้เนี่ยนะฮะ มันกระทบอย่างไร ผลกระทบมันมาถึงกรุงเทพมหานครเลยนะคุณผู้ชม เชื่อไหมว่าที่กรุงเทพมหานครน่ะมีร้านลูกชิ้นยืนกินที่เป็นต้นตำรับลูกชิ้นยืนกินจริงๆของบุรีรัมย์น่ะมาตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานครแล้วคนก็สั่งออเดอร์กันเต็มไปหมดเลย ดังนั้นผมเชิญชวนนะฮะใครก็ตามอยากไปเทศกาลนี้ก็เชิญไปกันได้นะครับ แต่ว่าถ้าจะเข้าจังหวัดบุรีรัมย์ก็เช็คกันให้ดีก่อนว่าเขามีกฎเกณฑ์อะไรก่อนที่จะเข้าบุรีรัมย์ได้หรือเปล่ารู้สึกว่าจะต้องฉีดแอสตรา1เข็มประมาณนั้นเพราะว่างานนี้จัดขึ้นถึงวันที่23อันนี้ไม่ได้โปรโมทงานให้นะแต่ว่าอยากจะบอกให้รู้ว่าเฮ้ยพอเรามีของดีปั๊บเนี่ยเงินมันไหลสู่ชุมชนได้จริงๆนะฮะนี่แหละครับ ทั้งหมดทั้งปวงวันนี้เอามาฝากกัน สวัสดีครับผมจัดทีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ